หน้าก็มา สามหมื่นห้าจะขายให้ว่าไม่ลูกเมีย เท่าไหร่ตัวนี้เจ้า บ่หลาย นี่ก็มุ่งเขาพูด
โอ้ยอยากเปลี่ยนกันเงินร้อยหนึ่งมึงไปนะ
อ๋อนี่จักบาทจักบาท ตัวเล็กหน่อย
ห้าพัน
โอ้โห
เออสำคัญนะ
ได้จักบาทละอ้ายนี่ห้าพันเท่าไหร่นี่
ห้าพันสอง
ห้าพันสองร้อย
เออมันแพงเราเสียได้
โอ้
เรือโก้ว่าจะไปขายเหมือนกันครับต้นปี
อืม
ก็ซื้อดอกเว้าหลายเถาะเนี่ยเนี่ยนี่
จักบาท
เจ๊แค่เขาเจ๊เขาเจ๊เลย
ซื้อได้จักบาทขายได้จักบาท
สองพันสองร้อยครับ
นี่นะ
บอกเดี๋ยวก็เลยจักสามร้อยเนี่ย
หมื่นสองพันนะ
สองร้อย เอาบ่
บ่บ่บ่ผมตัวใหญ่ผมไม่อยากซื้อ หมื่นสองพันสองร้อย หมื่นสองพันสองร้อย สูงร้อยสามสิบ
ขึ้นยากเลยมันเถ่า
บ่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 ขึ้นยากนะว่าซ้ำนี่ขึ้นไว้ ซ้ำนี่บ่บ่แก่ดอก ซ้ำนี่พอดีคันขุนนั่น โอ้ย
มันล่มมาอันตรายเลย
ล่มมาอันตรายเลยมั้ง
สตีกระยานมันล่มดี
เขาก็เอาเลย
เป็นแต่สื่อได้งวดตัวนี้ต่อสื่อดีๆเราขายสี่พันนี่ดีเด่น
เจ้าสิขาย เจ้าซื้อจักบาทบ่เจ้าว่าของขายเลยหกพันไปหาบ่ได้ บ่ได้
เป็นแต่สื่อขุนขักเนาะ
เพราะว่ามันจะขายลูกเขาก็ให้อยู่
แมน
ว่าที่กินนะยาโดบหลาย
สิขายหกพัน
ก็บ่ยากเลย เพราะว่าพ่อหลายตัวสามตัวเดือน
เป็นหยัง
ก็ล่ม
ฮะ
ซื้ออยู่นี่ไปมันล่ม
ขันแถวสุดเลยล่มโอ้สภาพนี้บ่ล่ม
ขันแถวเจ้านี่ บนแถวเมื่อกี้
ก็บอกให้กินยาลมแท้ เจ้าบาลหำ
เมื่อกี้
โอ้เขียวยังยางดีเลยยางรอเลย
บ่ได้เอาไปกันกันเขียวมัน
ว่าแต่สันซื้อไปคุณเอาสันบ่มักสิง่อยสิ ไม่สันบ่มักสิจังสิ มันดีกว่าต้องซื้อหกพันนัดที่แล้วว่ามันสุกอีกเดือนงวดตัวนี้
ต่ออยู่ที่มักเลย
อ๋อหูอยู่ขอใจอยู่ มันบ้านซื้อเดี๋ยวเด็กน้อยนี่
เด็กน้อยมันเด็กนั่นก็ตุ๊ดคือตัวนั้น
มา
มันซื้อได้เคยซื้อต่อมันเลย โอ้โหของผมเมียสีชมพู
เบิ่ง ไผมากแต่เบิ่งไผมากแต่เบิ่งแขวเฮียนมัดละแขวงวดตัวนี้บัดนี้
เอาว่าปีใหม่บ่ได้ขายอยู่
ดีกว่าเขียวเฮา
จกจก <laughs> จกหลายจนแขวสิเหียนหมดแล้วงัวตัวนี้
อยากขายเลยที่ขายลูกมาแล้ว หกพันเขาก็ให้มันตั้งใจลูก เออว่าเป็นลูกผู้ชาย
อาอาสิแปดติ
เออ
คันบ่ซื้อนี่นี่นี่มักเสือที่ฟ้ามันสิซื้ออยู่นี่บ่พลาด
โอ้ยแต่คอยซื้อคอยบอกว่าคอยซื้อแล้วนี่
อ่า
ลุงคอยเนาะ
อ่า
ซื้อคอยบ่จ่ายเงินพ่อบาทเลย
นั่น
แม่นี่เอาไปเนี่ย
ไป อาสันมันสิซื้อนี่งัวตัวนี้มันรอซื้อนี่คันบ่มีคนซื้อมันก็ซื้อเดี๋ยวนี้
เออ
อีหลี
คอยได้ขาบ้วย
อ่า
โอ้ยแบน
เอาไปไปผูกไว้อยู่เพื่อนเจ้าก็สามมือมันจะไปเอา
นั่นเห็นบ่
ถูกต้อง
คนซื้อมัน
แต่ว่าผู้หัวคอยซื้อทั้งบาทเด้
แมน บ่ มันไปทางเขา
บ่ทางเขาหรอก
คันบ่มันมาทางเขานะเขาบ่ได้ญาติเลย
กินหลายจะพุ่งออกบ่เดียว
มันไปทางเขาหลายร้อยอยู่เลย
เอาสองร้อยที่ขาดทุนมันย่อมขายได้เลยก็ได้สองร้อยเนาะที่ขายสองร้อยไป
เจ้าบาทละพ่อที่คอยต่อให้เจ้าหันสิเจ้าบาท
ห้าพันสอง
เจ้าเสียเจ้าบาท
ห้าสิบแปดร้อย
โอ้ยมันสิตาย
สองร้อยคนเจ้าก็ขายอยู่บ่
มันเหลือหกร้อยเว้ยมัน
ห้าพันเจ็ด
มันเบียด
ช่วงนี้ไปได้อีกวันนี้
เลยเนี่ยเข้าได้
นั่น
ที่ชื่อ
ซื้อแล้วบัดนี้ ยังโอ้เขียวยังงามเขียวดีกว่าเขียวเจ้าห้องงัวมัน
เอ็มร้อยใช่ไหมโตเลย
ได้ยักบาท
ไปหกพันตัว
หกพันเท่าไหร่
ห้าพันแปดที่
ห้าพันแปดโอ้ย เอานายหางมาพาโพดนี่นายหางมาพาดเลยนี่ นี่นายหางเสื้อเหลืองๆนี่ โอ้ยจะได้ดิ ห้าพันแปดขายได้ครับร้อยสามสิบห้าเมจอยเมโคง เถียงกันสื่อ ห้าพันแปด
สองพันไป
โอ้เพิ่นให้เจ้าบาทเหรอ
ให้หมื่นหนึ่งลูกมัน
ต้นลูกนะให้หมื่นหนึ่งแล้วนะ
หมื่นหนึ่ง
โอ้งามเลย
ว่าด่านไปลุกแม่กันไว้
เออหมื่นหนึ่งมันกับพ่อขายอยู่ได้แม่ทำนี่งามงาม
พอมันได้เนี่ยมันแล้วไปเอาไปเป็นไปแนวมันไปแนวมัน
อืมอืมอืม
ใส่เกลือเพิ่งบาทเดียว
เป็นตาซื้อเป็นตาซื้อ
เดี๋ยวมันสิฟื้น
เออ
แต่ว่าต้นโตมันดีนะ
แม่แม่แม่งาม
แต่ผมว่าซื้อแม่ลูกก่อนนะ
ผมเป็นคนมักว่าดำเหมือนกันเลย
ก็เอาแม่ลูกไปเลย ผมซื้อผมซื้อแม่ลูกไปแล้ว ผมซื้อแม่ลูกไปครับผมไม่ได้ซื้อผมเอาทั้งคู่เลยมัน
ได้ยังสิบ่ได้
ผมหันหันตะลูกมันมือหนึ่งนี่มันเอาไปเป็นแนวมันนาน
มือหนึ่งพ่อขาย มือหนึ่งพ่อขาย
เหลือหลาย
บ่เหลือหลาย ได้ดอก
ให้เพิ่นได้บาทละจริง
แม่เงินอยู่หมื่นเดียวนี่
เออ
เดี๋ยวลูกมันนี่
มันจะมาเป็นแนวมันนะตา ลุงผมเห็นว่าโครงสร้างมันดีนะ
แม่น
เพราะว่าผมซื้อหมื่นแปดนั่นลูกมันซ้ำนี่ผมจะไปขายเมียมันออกแล้วไปไปคุมมันกับตัวนั้น
ไอ้มันไปเข้าคู่กันเนาะ
เออเดี๋ยวเมียเมียมันออกนะ
ให้เท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
มันบ่ได้ยาย
ได้เพียงสิบ่ได้
แต่รถไปนี่ก็ยังดิเส้นเพิ่นเมื่อเลยนี่รถมันอยู่ของนี่
ได้ค่ารถค่าล่างเลย
ไปขาย
แล้วคน
ไปขายไก่ตีให้เพิ่นนี่สามร้อย
ผู้ใด
มีคนทางไหนของ ไปบ้านไหน
ไกล
ครับน้องโคก
น้องโคก
โคกเออน้องโคกน้องกิโลห้องนี่ล่ะ
เลยสีเกตได้เนาะ
เออ เป็นตัวน้องถูกขัน
เออเลย
กับตัวฮอดว่าหินหมดแล้ว
เลยสี่เราก็จะ
เลยตัวฮอดว่าหิน
อ้าวตาเอาอยากให้เอาไปเลี้ยง
ให้มือนึง
ร้านเอาไปเลี้ยง
เป็นเนี่ยมัน
อย่างงามแล้วมือหนึ่ง
เอาสี่เตลากันตาบ่เอานี่ แม่ลูกผมแถมข้วยอีกตัวหนึ่งนี่
อยู่อยู่บ้านบ่
เออแต่ว่าข้วย
แม่ลูกกับกับข้วย
แต่ว่าข้วย
ข้วยใหญ่ปานไหน
ข้วยบ่ใหญ่เลยข้วยผมซื้อลูกมันมา
บ่
ข้วยข้วยลูกคือกันข้วยลูก ข้วยผมซื้อบ่ได้แพง ข้วยผมซื้อแค่ห้าพันเขาให้ผมหกพันแล้ว มันสิตื่มในกันเพราะว่าพ่อผู้
เห็นโตมันดีเลย
มันบ่เห็นโตที
มันบ่
เล่นผมพื้นที่
โอ้ยแยกสีดีได้
เป็นนี่มัน
เอามาสิอยากให้อยากให้ไปเลี้ยงไปไว้เนี่ยมัน
ให้ซ้ำนี่แล้ว
นี่มันเหลือแค่หมื่นเดียวนี่เงินเงินมันเหลือจากซื้อง่วงเมื่อวานเงินเงินเศร้าเก่านี่
อืม
สิบห้าร้อย
บ่มันมีเท่านี้ยังสิบ่ได้
นี่ นี่
เอาไว้ให้เราซื้อขนมให้ลูกแล้วน้ำเนี่ย
เออมัน
อืม
ร้านหน่อยมันจะมักนี่มันจะได้สีนี่
ให้แล้วมือหนึ่งสีดำดำเออผมก็มักงัวดำเหมือนกันนะ
ไปเลี้ยงเบิ่ง
สายเหนือ
เขาว่ามันเป็นกำเป็นเป็นเนี่ยมีจักรอยโต้บ่น้องงัวดำเอา
ไปให้เราไป
โอ้ยมันมันรักแมวเลยก็
บ่นักดอกแม่มันท้อง
แม่มันบ่ได้อุ้มแล้วตาเนาะ ผมเพิ่งเห็นซื้อนั่นนี่ผมมักสายมันนี่ซื้อนี่มันใหญ่น้ำเมียมันบ่นี่ใหญ่เนาะเมียมันใหญ่ตำนี่ลูกมันต้องใหญ่นะผมว่า
ใหญ่ๆงามงาม
เนาะ
แต่ว่าออกเขาแล้วบัดนี้พอมันออกสายมัน
เนี่ยเขาผสม
มันสิออกบอกกระสร้างหัวมันงัวบ่มี
เขาหันออกอยู่แล้วแต่มันบ่ได้ขึ้นเลย
ผมซื้อไปเลี้ยงบ่ได้
นึงมันสิออกสิออกอยู่บ่นี่มันสิออกบ่นี่
ว่าแล้วห้องก็บ่ฮู้ทุนเขาซื้อมาเนาะ
คนเนาะ
เออ
คนคน
แม่นเขาว่านักว่านักเขาก็บ่ฮู้ว่าเขาซื้อมาเท่าใด
ดอกว่าเราสิซื้อมาได้เท่าใดก็บ่ฮู้
แม่น
เราทำนั้น
หมู่เฮาก็ขายซื้อขายมันก็มีลีลาสุคนนั่นแหละ
เบิดเมืองมันแหละเนาะ
เออ
ขายอยู่บ่
ลีลาสุคน
บ่ต้องเฮ็ดมาได้ยาย
เท่าไหร่หรอ
ลูก
หมื่นหนึ่งแม่นบ่
ขายอยู่บ่
อ๋อ สุดท้ายก็ซื้อก็ได้หมื่นหนึ่งครับลูกมัน สูงประมาณ ประมาณเม็ดสิบครับลูกสีดำซื้อขายกันหมื่นหนึ่ง ตัวแม่ ลูกหนึ่งหมื่นบาท
ไปหายเลยเอา เอาหาพันคนของ
สี่พัน
บ่
ใกล้เคียงเลยใกล้เคียง
ใกล้แล้วนี่
เอาเลยเลยเลยแกเอาไปเลย
ให้เขาไปเรา ห้าพันห้าพัน
สี่พัน
สองหมื่นสี่สองหมื่นห้า จะได้กันได้ซื้อกันนี่เดี๋ยวว่าคุณนี่เพราะว่าแม่นี่โอ้ใหญ่เนาะ ให้ได้สองหมื่นสี่
สามสิบกว่าอยู่แล้ว
สองหมื่นสี่
ที่มาให้กูได้บ้าง
โน้เลยบ้านโน้เลย
ลูกจะได้ไปขึ้นรถ
ขอไปอ่านกันเราจะไปทุกไปอันนี้
เอาไปก่อน
เอาไม่เลยมันบอก เดี๋ยวให้
เอาลูกไปขึ้นรถให้เราก่อน
เอาลูกไปขึ้นรถให้เราก่อนจะค่อยอันนี้เอารถไฟล่ะ
มัดไปก่อนหนึ่ง
ลูกว่าเด็ดบอกเขาไปรถ
ไปเรา ถาม ไอ้ท่อง ถามแล้ว
แม่ยังติดต่อก็รักไว้คือเก่าติ
ต่อเราคือเก่าบ่
บ่บ่บ่ขายแล้วขายแล้ว
เอาอยู่งัวนี่
เอาแล้วสี่พันบ่
โอ้บอกแล้วเราว่าพัน เอาขึ้นรถให้เราก่อน
ไอ้บางก็จะให้ดอก เอาหลวงไม่ขึ้นรถ
แม่นพี่ให้รถได้
เออยังไปหารถ
ก่อนนึง
เอาลงขึ้นรถก่อน
ไปยาก
เอาหลวงกูให้ด้วย
กี่แล้ว
เอาไปขึ้นรถแล้วมันมันต้อง
มันมันมัน
สรุปแล้วแม่ซื้อได้สองหมื่น
เดี๋ยวแม่ขึ้นรถเมื่อไรดิ
ซื้อได้สองหมื่นสี่ สูงประมาณร้อยห้าสิบเซนครับซื้อกันสองหมื่นสี่แม่แป้งกัด สองหมื่นสี่พัน สูงประมาณร้อยห้าสิบเซน ลูกมันเขาขายได้หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทุ่ง không bốn phải không bốn
สองหมื่นสี่พัน โอ้ สองหมื่นสี่งอไปงอเจ้าดิ ฮะ สองสองหมื่นสี่ งอสูงประมาณร้อยห้าสิบเด้มันจอยมันบาง งอสูงบางครับ สูงบางสูงฟุตละเมตรห้าสิบเลยนี่ ไปเวียดนามแล้วไปเวียดนามแล้วสองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสี่พัน งอสูงประมาณร้อยห้าสิบแต่มัน บางๆเนี่ย อ้วนบ่อ้วนปานไหน อ้วนแล้วไปอยู่แถวเวียดนามแล้วปัน สองหมื่นสี่พัน
จ่ายเงินเลยกัน เส้นได้นี่หูเจ้ากันอยู่กับคนนี่ดึกตั้งแต่สมัยใดบ่ได้ดอก แต่
โอ้ย
สิบห้าร้อยขาดทุนสิบห้าร้อย
พ่อข่อยเอ้ย
ขาดทุนสิบห้าร้อยอีหลี
เสื้อกำไรบอกให้ลูกฟัง
กำไรสิบห้าร้อยแล้ววะ
ตัวใดโอ้โหเขาคลองเสือคือเขาตัวตัวนี้สิเศร้าขายไหมมันซื้อหมื่นสองเนาะ
แพงไว้เฮ็ดหยัง
แพงไว้ไปเลี้ยงให้เมียจมเลยเนาะ
มันบ่เป็นแนวนอนเฝ้าเด้นี่
แปดพันกับแปดพันตัวนี้เห็นแล้วไป
บ่บ่บ่คันบ่ความแปดบ่ขายดอก
อ่ะเขาควมแปดมาดิ
เออ
โอ้ยบ่ต้องควมหรอกพ่อ
ความความความ
เห็นว่าคือเขา
ความบ่ต้องเฮ็ดไปดอก
ไหนล่ะ
นี่
เฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดพอได้แล้วเนาะ
บ่แม่นขาดกิเลสเด้ผมซื้อสองอันนี้ซื้อหมื่นเต็มปูรู้ได้งัว
ฮัลโหล
แม่ขาวนี่นะ
เออ
ผมอยู่ผมอยู่อยู่ตลาดเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหา
ตัวนี้มันซื้อหมื่นสองนี่
พ่อบ่
หากที่ขายขาดทุนนี่หากเขาให้รอดหมื่นรอดหมื่นจังขายได้
ซาเล่นบอกว่าได้ไปน้ำนี่เนาะเนาะ
เออ
เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อน
พ่อ
เฮ้ย
แปดห้ากับแปดห้าไป
บ่แต่หมื่นก็ยังบ่ให้ได้นี่แต่ถ้าขาดทุนซ้ำ โอ้ย
หมูมันถมเหลือผู้ได้พอมือนี่หมูซุปเปอร์มานั่นพอ
เอามาสิบโต๊ะมันก็บ่ได้ดอกสองเที่ยวเพิ่น
มันถมเหลืออยู่พอ
มันถมเหลืออยู่หากคนเสียเอาหลาย
สร้างมันหน่วยบ่ใหญ่ปานใดดอกมันถมเหลืออยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดบ่ขาย
แม็ก
บ่ขาย
เอาเอกร้อยนึง
บ่บ่
แปดร้อย
แปดร้อย
แม่ครับ
สร้าง
บ่แม่นบ่แม่นขาดดอกเอาไว้ครับเงินเงินสิเสียมันดีๆกัน เงิน
สร้างสีย่านหนเงินเดือเฒ่าแล้ว
บ่เงินย่านได้เงินบ่เคยตอดนะ
บัดเอาไปซื้อหน้าเขาว่าจะหน้าตอดให้เขาตอดให้ว่าจะ
เงินบ่เคยตอดได้มีแต่ เดี๋ยวต้องเถอะ
อุ้ย
อีหลี
อย่าใส่ยา
แปดสองร้อย
โอ้
ขายเลยท่านนี่ให้แปดพันเต็มท่านนี่ให้เจ็ดแปด
ผมบ่ให้ให้เดี๋ยวผมเอาเนี่ย
ซื้อวะซื้อวะ
บ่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 ให้ก็อย่าเอาเด้อบ่
ผมให้ตัวพี่แปดห้านี่ อุ้ยตัวนั้นผมบ่เอามันขาว
บ่ซา ไปไป
เต็มพอก็ให้อยู่ดอก
เต็มเต็มมาเต็มเต็มไปครับเออมันขาดสองพันสองสองพันไป
เต็มพอเขาจะมาลูกบ่หา
บ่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 ขายได้เก่า
เก้าหน้าเก้าหลังพอได้โคตรหลาย
นั่นรถ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
เออ
นั่นนั่นรถ
สรุปแล้วซื้อขายกันเจ็ดพันเก้า หัวแม่โค้งครับแม่ขาวโค้ง สูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับ แม่โค้ง สูงร้อยสามสิบห้า เจ็ดพันเก้าร้อย หัวเขาซื้อเขาขุนนะครับ แก่ๆ แม่โค้งโค้งเจ็ดพันเก้า ซื้อเขาขุนครับ
บอกว่าปวดเลยเนาะ
เจ็ดสิบเจ็ด เก้า อืม เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า
จอยเข้าบ้าน
ไป
สรุปแล้วแม่นี่ห้างอยู่แม่นบ่นี่
ห้าง
ไม่ห้างแล้วเนาะมันซื้อว่าไดเนาะ
แม่ห้าง ปากบ่มีบ่
เออ
มาเติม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 อะไรบ่เติมซ้ำเอาน่ะ
หัว
รถเติม รถ
โอ้ยปากบ่
เป็นหยัง เติมขึ้นรถได้เลยบ่นี่
ได้
ไปบ่ไปไปไป
สั้นหัวฟันปวก
โอ้จังไหนว่าสั้นยังได้ขาดทุนหลาย
หักลูกหักเต่าจน แดงหน้ามันทอ
คนเฮามันมันลูกหลาน
ลูกละบ่แม่นให้แต่ลูกหลานหลาย
โอ้ไอ้มันก็ไปตัวนึงน้องจะลูกก็เจ้าตัวนึงนะ
ให้แต่ลูกหลานข้างหลาย
อันนู้นมันขึ้นรถซะอันน่ะ
แม่มามาดแม่มาดคนแม่
มันซื้อหัวอาหารกลับเมื่อบ้าน
ให้เพิ่นฮอนหมื่นแล้วบ่แม่นเด้
บ่ขายให้เก้าพัน
เออขายไปตัว
ที่ขายจะได้ง่วงขับง่วงข่อยเนาะ
ขายบ่ล่ะ
ขาย หมื่นสิขายเลย หมื่น
เก้าพันพอไปขึ้นรถไป
อ๋อหมื่น
ห้าง
ห้างอีกแล้ว
ห้าง
แปรพันบักเปียก
แม่กับแม่เห็นไก่เห็นน้ำกันอยู่เนาะ
งัวมันก็แป้น้ำบัดนี้
เตะละ มันเล็ก นี่นี่นี่ตัวแกโทรมาครับ
เท่ามาจักเทื่อกันแล้ว
ผู้อยู่ไหนว่าเก้าห้า
ร้อยซื้อบ่ห้าร้อย
ขอให้ให้ลูกเป็นห้าร้อยนะ ขอน้ำลูก
เออเทมามาขึ้นรถ
มาเอามาขอสองร้อยมันเป็นไปขอสัก
บ่ต้องขอดอกเสียเมื่อ
เอามาเอามาหาม
เอามาเมื่อ
เท่าไหร่ข้อหา
ให้ให้ไปนี่เอาเมียน้ำตลอดมา
เสียวดอกเสียว
ขึ้นรถคันเก่าน่ะ
สรุปแล้วได้เก้าห้า
ไม่ใช่กูขี้เกียจคนต่อนะครับ
นั่นเด็กคันเก่านั่น
โอ้ยหลวงพ่อเขาหูแล้วเขาหูแล้ว
คันเก่านั่น
มาเงินทีละพอ
เอาเงินเอาเงินเอาเงิน
พูดพูดพูดรถรถคันเก่าซี่ไป
ซื้อขายกันเก้าพันห้าครับ
มาพี่ละพอแล้วเอาบ่ให้ผู้อื่นดอก
เอาขึ้นคันเก่านั่นละ
เก้าพันห้าครับงัวซื้องัวประมาณร้อยสามสิบห้าแต่มันบางมันจอย เก้าพันห้า
เอาเงิน เอาเงินก่อนกันนะใจเงินไป จ่ายเงินกับคนไหนคนนั้น
มาแต่ดีตาย
เดี๋ยวให้เอาไปเองเลยก็ได้
สูงบาง เก้าพันห้า สูงบาง